ส่วนน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ครับท่านผู้ชมฮะถึงแม้ว่าโอเคมันผ่านพ้นไปแล้วสำหรับวิกฤตนะฮะแต่ว่าในช่วงหลายวันนี้เนี่ยก็มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ทำให้คนก็หวั่นวิตกกันนะครับแต่นี้เรื่องของความช่วยเหลือในการฟื้นฟูน้ำท่วมในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มีหลายภาคส่วนนะครับอย่างล่าสุดนะฮะดร.สุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ครับท่านก็เดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคใต้นะครับโดยเมื่อ
ค่ะ
5 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย นำถุงยังชีพของคลินิกเวชกรรมสุรัตน์1 บาทรักษาฟรี นะฮะทั้งหมด 1,000 ชุดนะเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่สงขลาและสตูลด้วยนะครับก็เน้นไปที่ชุมชนห่างไกลนะแล้วก็ความช่วยเหลือเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับในถุงยังชีพจะมีข้าวสาร 5 กิโลกรัมปลากระป๋องนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มของใช้จำเป็นอื่นๆเพื่อนำไปให้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนเลยนะครับดร.สุรัตน์ท่านนี้แหละฮะท่านผู้ชมที่ใส่แมสอยู่เนี่ย
ค่ะ
แกบอกนะว่าแกไม่ได้ร่ำรวยนะ
อืม
และไม่ใช่มูลนิธินะแต่แกบอกแกพอมีอ่ะ
ค่ะ
เลยตั้งใจใช้เงินส่วนตัว กว่า 400,000 บาทนะครับและมีทีมงานลงพื้นที่แกนำทีมไปเองเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยคือปกติเนี่ยแกทำคลินิก1 บาทอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะแต่คือแกชอบช่วยเหลือคนอ่ะแกเป็นสายธรรมะธรรมโมอ่ะ
ค่ะ
สายบุญอ่ะนะพอเจอคนที่เดือดร้อนแบบนี้แกลงพื้นที่ถึงไหนถึงกันเลยนะครับนอกจากนี้ท่านผู้ชม อย่างที่บอกว่าแกเป็นสายธรรมะเนาะ ล่าสุดยังได้จัดงานบรรยายธรรมครั้งที่เท่าไหร่หรือไม่คุณโหน
ครั้งที่เท่าไหร่คะ
766และเปิดให้คนที่สนใจอยากจะศึกษาธรรมกันเนี่ยนะฮะเข้าร่วมฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วไป ฟังธรรมอะไรกันเนี่ยไปศึกษาธรรมกัน ในสถานที่ของแกนะแล้วแกเตรียมอาหารขนมเครื่องดื่มกาแฟเอาไว้รองรับเสร็จเรียบร้อยย้ำว่าฟรีนะ
ค่ะ ค่ะ
สำรองที่นั่งได้เลยเบอร์เราขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 095-328-9295 อีกเบอร์นะฮะ 025422750 ครับ
ค่ะ